สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าเนาะ มื้อนี้ พาพี่น้องมาหาต่อนกเขานะครับผม เอาเป็นเจ้า R15 นะครับ หวังว่าพี่น้องคงจะรู้จักเจ้า R15 นะครับผม บ่ได้ออกโดนแล้วครับบ่ฮู้ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ นี่ครับ น่าจะ 2-3 เดือนได้แล้วครับผมที่บ่ได้ออกครับ เอาลุ้นเบิ่งครับมื้อนี้มีเวลาเลิกงานมาค่ำๆนี่พี่น้องเหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งครับนี่ตะเว็นสิลงนะครับพอชั่วโมงบ่บุนี่ เอาเดี๋ยวลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่าวอีสานสิบ่ทันได้เว้าหลายครับ มีโอกาสได้มายามรอบก็เลยเอาเจ้า R15 มานำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ไว้ใส่ไว้ต้นนี่แหละครับนี่ มองยามรอบก็อยู่พูนลงไปพุ่นเลย ไปพี่น้องบ่เว้าหลายแล้วครับผมเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนครับ ไปลุ้นกันครับ แบบฟ้าวๆมื้อนี้ เอ้าพี่น้องครับสรุปแล้วได้ย้ายหม่องครับผม มันนั่น เพิ่นมาใส่ร้านหม่องหัน นี่แหละครับต้นเคยใส่เจ้าเลี้ยว เจ้าเลี้ยวเคยได้เลยครับอยู่นี่ เอ้าไปใส่เบิ่งครับผม บ่ได้หวังปานใดหรอกครับมื้อนี้ พอแค่ R15 คันครับผม ติดตามครับ เดี๋ยวบ่าวอีสานไปหายามรอบนะครับผม นี่แหละครับใกล้ๆนี่ คนก็หลายอะพี่น้องนี่ นกป่าก็บ่ปาก ติดตามเบิ่งครับผม
ความ
เขาได้พ่อ
มันติดไปที่นี่
เดี๋ยวพ่อ
โอเค
เป่ากันนะฮะ
เอาได้ อันอยุ่อันต่อมาอย่างตี
นี่ครับใส่ผมใส่ไว้ต้นกระถินอยู่สานั่นไหม
อ๋อ
ต้นนกปลามันอยู่เทิงต้นอยู่ข้าละตอนนี้
โอ้
ใส่พอได้ปะ
โอ้ยไปเข็งหน่อยไปเข็ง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 
บ่หน่อยนะรุ่นนี้พอปนอยู่
ไปเข็งหน่อยไปเข็งพ้นนี่ล่ะ
นกปลาเสียงกลาง
อันนั้นโตขันนี่มันขันแท้เห็นป่ะ
นกต่อเลยครับ
โอ้ อันนี้กล้องซ่องเบิ่งติ
อันนี้กล้องถ่ายคลิปวิดีโอซื่อๆ
แต่ว่าเห็นจากนี้เห็นหมดเลย
ผมเห็นลง YouTube ไหม บ่ครับบ่เห็น เห็นแต่เฮาไกลๆนี่แหละ
อ๋อ
มันต้องเป็นกล้องซูมไหมครับ
ก็แล้วว่ามันจากนี้เห็นผลคือคักเลยเนี่ย
นกเขาเด้นี่ตอนนี้ตีแต่ไล่มาเลยป่ะ นั่น
เทคโนโลยีนี่เก่งคักเลย
มันบ่เป็นตะคือเนาะพี่น้องเนาะผมเลยบอกให้พ่อเพิ่นไปครับ นกมันบินออกไปอยู่ต้นข้างๆ มากับบ่เถียง ข้าวหนึ่งครับพี่น้องตามนั่นแหล้วเนาะ 55ก็เล่นอยู่ครับ ขนาดบ่ได้ออกจักเทีย ไปเบิ่งรอบเฮาดีกว่าพี่น้อง วางหันบ่อยากให้เพิ่นเห็นครับมัน เสี่ยงกับการถือ ลักยามนะครับผมบ่แม่นหยังดอก คนเฮานี่ การหากิน นี่ครับก็บ่ได้ว่าเพิ่นเนาะแต่ว่าก็บ่อยากเสี่ยงครับ มีอยู่4หลังครับรอบอะมื้อนี้สิพาพี่น้องยามโอ้ เป็นโลได้ครับมื้อนี้ เอาละ เดี๋ยวเทกันครับผม แจมแจมแจม ถือว่าหมานครับ เดี๋ยวขออนุญาตเทก่อนนะครับเนาะ พี่น้อง ปลาคอน้อยครับตัวละ2 นิ้วนี่แหละกับปลาดุก 2-3 ตัว ปลาเข็งก็มีนะครับ เอาเดี๋ยวเทกันครับผมสักครู่ครับ นี่ครับพี่น้องหลังแหลกเนาะ โอ้ พอปนอยู่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลังที่2ครับผม นกเขากับพุ่น บินออกไปขันอยู่พุ่นแล้วครับ เขามาสู่เขาหนึ่งเนาะนี่เจ้าR15อยู่นี่ครับนี่ บ่เป็นตะเวิร์กดอกพี่น้องเดี๋ยวลุ่นเบิ่ง หาคือครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศยามแลงเขานะ ทงไห่ทงหน้าครับ อันนี้นะเป็น หน้าของ แฟนบ่าวอีสานเองนะครับผมเขางามป่ะครับปีนี้สุดยอดป่ะครับ น้ำก็หลายครับพี่น้องฝนตกดีครับผมนะแหล่ปื้อปื้อมาเพิ่นอ้อมข้างอ้อมเอว อู้ เอ้าคลิปนี้อาจจะบ่ได้นกแต่ก็หาได้ปลาเนาะพี่น้องเนาะไปลุ้นเบิ่ง นี่ครับอยู่ป่าอยู่ข้าดอกบ่าวอีสานยางมาครับผม มาหอดอีกหลังพี่น้องอู้น้ำท่วมครับ โอ้ย มัน ถ้ามันถือก็คือสิตายกองกันแหละครับ ว่าแล้ว โอ้ยเน่าเลยครับ บ่ทันได้เหม็นมันได้ดอกพี่น้อง บ่ฮู้สิกินได้บ่ น้ำท่วมครับบ่ได้มายามผู้เฒ่าเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งครับฝนตกเมื่อคืนนี่ ฮะเก็บก่อนครับผม ไปเบิ่งอีกหลังต่อไปครับเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนเนาะ มาหอดอีกหลังพี่น้อง ผ่านบ่ สั่งบ่ได้เอียนใหญ่ยักตัวเนาะพี่น้อง วันนั้นบ่ทันได้เฮ็ดกินครับ ไปมาหาไปตื้มกันซั่นเด้ โอ้ ว้าวพี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่ขึ้นมาแน่ครับนี่ ปลาดุกกับปลาคอครับ ที่หาตัว โอ้ คือเด้นะครับเนาะแบบนี้เป็นตะมันอยู่ครับ นี่ครับรอบผู้เฒ่าเฮ็ดให้เนาะ พอบ่าวอีสานเฮ็ดให้ครับ บ่าวอีสานเฮ็ดมาอีกสองหลังนะครับทดลองวิชาน้ำเพิ่นนะครับ ในการเฮ็ดรอบ เอ้า เดี๋ยวเอาใส่ถุงก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งหลังสุดท้ายครับวันสิได้เอียนจักตัววะมื้อนี้ ไปเก็บก่อนครับผม เอ้าหลังสุดท้ายพี่น้อง มีบ่ เอียน สิ่งที่ตามหา โอ้ตาย ได้ปลาคอตัวหนึ่ง ตายจ่อยพี่น้องเอ้าติดยังไง โอ้หลังนี้บ่ถือน้ำมูพี่น้อง ถือปลาคอตัวหนึ่งงามอยู่ ตายจ่อย มันจมครับผมบ่ได้มาเบิ่ง เอาละ นกกะ หนีไปเบิดแล้วครับ เงียบเลยR15ก็บ่ปาก ใส่ไปหันเนาะ เอ๊ะนี่ได้เสียงนกป่า อยู่หม่องเก่าตัวนี้R15บ่ปากครับ แม่นเป็นหยังอีกเนาะนี่ ฮะเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวไปเบิ้งครับผม มือนี่ถือว่าเป็นการยามรอบแล้วเนาะพี่น้องเนาะให้ไหล <laughs> โอ้ นกกับโบหาวเนาะเพิ่นน่ะ คือเดียวนะครับเนาะ ประมาณโลครับ ปลาตัวบ่ใหญ่ปานใดถ้าตัวใหญ่นี่เว้ย สองได้อะ มันหัวจะมีน้ำบางใดๆเนาะพี่น้องเนาะ ฝน แหล่ปื้อปื้อครับ พูดนะ เอ้าเดี๋ยวเก็บก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวพี่น้อง เพนียดคือลันครับแต่บ่มีนกครับ โอ้ยอหย่างน้อนี่เนาะพี่น้องเอ้ย กล่องตัวนี้ท้ายบ่เลย ฝนก็มาแล้วครับนี่ โอ้กล่องตัวนี้ท้ายอยู่เดี๋ยวลงมาก่อนครับผม เพนียดลันครับพี่น้อง แต่บ่มีนกครับ ปุ่นนกป่า ปุ่น หรือว่านกหน่อยครับ อ๋อต้องไปเบิ่งในกล่องเนาะ เดี๋ยวบ่าวอีสานต้องกลับก็ได้ครับผมพอฝนมาแล้วครับนี่ ทั้งโทรศัพท์ทั้งกล่องครับ จังใดก็เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะแบบเลี้ยวๆครับคลิปนี้ โอ้บ่มานเลย มานแตะปลาแล้วครับ จังใดก็เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับเจ้าR15ครับผม ไว้แต่พอกันคลิปหน้าครับก็สุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับที่เขามารับชมนะครับจนว่าจบคลิปนี้ครับ ขอให้พี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ